มีหลายคนที่บอกให้อัปเดตน้องไอรีให้ฟังหน่อยมาอัปเดตทันทีนะครับจะมีข่าวดีมาบอกด้วยผมคิดว่ากังฟูเนี่ยแอบหลงรักน้องไอรีเรียบร้อยแล้วเพราะว่าผมสังเกตหลายครั้งแล้วกังฟูเนี่ยชอบแอบมองก้นน้องไอรีแล้วน้องไอรีเนี่ยก็ชอบชงอยตูดขึ้นอ่อยน้องกังฟูและมีหลายคนพูดปากต่อปากในสตูดิโอว่าเคยเห็นสองคนนี้เนี่ยเขาดึบดึบเรากำลังจะมีทายาทจะเป็นจริงหรือเปล่าผมจะพาทุกคนไปพิสูจน์กันและนี่คือผู้เห็นเหตุการณ์คนที่เท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> เท่าไหร่วะวันนี้อูจุนเดลินิวจะมาสัมภาษณ์พี่พี่ชื่ออะไรครับ
ที่ชื่อโน่ครับอ่าก็คือเห็นกังฟูเนี่ยโคมอ่าไอรี่แต่ว่าไอรี่ยังไม่ยอมนะครับสองวันที่เห็นติดต่อกันแล้ว
สองวันแล้วเหรอครับ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่โน่และเราจะถามผู้เห็นเหตุการณ์คนที่สองกันหนูชื่อสุขสันต์หนูนอนอยู่ตรงนี้หนูเคยเห็นอะไรไหมลูกตอนกลางคืนหนูเคยเห็นได้ยินเสียงคนครางอะไรออกมาจากห้องหรือเปล่าหนูรู้บ้างไหมโอเคเอาเป็นว่าหนูไม่รู้โอเคคุณตี้คุณเคยเห็นกังฟูขึ้นไอริกี่ครั้งแล้ว
โหวันหนึ่งอะบ่อยบ่อยมาก
บ่อยมาก
ใช่
ทุกคนเห็นหมดเลยเขาเอาหน้าใกล้กันเขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน ทำไมเขาต้องใกล้กันเพราะว่าทุกคนคิดเหมือนผมไหมว่าห้องมันใหญ่มากทำไมเขาถึงต้องใกล้กันขนาดนั้นเกินปุยมุ้ยผมคิดว่าเขาคงจะยังไม่ขึ้นให้เราเห็นเร็วๆนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะปล่อยเขาออกมาวิ่งเล่นก่อนและตอนเขาเผลอผมจะถ่ายกับเพื่อนๆดูนี่ครับอัปเดตน้องไอรีให้ด้วยด้วยนะโอ้ย น้องไอรี กังฟูครับเป็นไรลูกมันต้องร้องอะไรขนาดนั้นอะไรอะ อะไรอะ
ไปขอสาวให้ผมหน่อย
เหรออ่ะทุกคนลองสังเกตดูนะอ่ะลองดมกังฟูกังฟูมานี่มานี่ฟูมานี่ฟูมานี่ กังฟูมานี่กังฟูไอรีมานี่ลูกไอรีไอรีมานี่ โอ้ย มันยุ่งเหยิงนะครับทุกคนเดี๋ยวว่ากัน สิบนาทีผ่านไปตอนนี้เนี่ยเรากำลังเกาะติดทุกสถานการณ์อยู่นะครับทุกคนแล้วกำลังแอบมองปฏิกิริยาของไอรีแล้วก็กังฟูพอผมพูดดังเหมือนเขาจะรู้ตัว ว่ายังไงจะลูก หนูต้องเป็นลูกผู้ชายหนูต้องสร้างทายาทให้ป๊าป๊าแล้วนะไม่ใช่มายิ้มให้ป๊าป๊านะหนูเข้าใจไหมผมจับจุดสังเกตได้อย่างหนึ่งนี่คือขนของน้องไอรินะครับด้านหลังปกติแล้วขนเขาจะไม่เปียกใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เขาเปียกแบบไม่โดนน้ำนะครับเหมือนเขาโดนน้ำลายกังฟูทั้งคืนมันจะเป็นเส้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 นแบบนี้เราจะให้ไอริแล้วก็กังฟูเข้าไปในห้องเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูเฮ้ยผมจะถ่ายให้ทุกคนดูวันนี้ผมพูดไม่รู้เรื่องเลยอะ
ตื่นเต้น
เร็วๆเข้าห้องเชือดค่ะนี่แหละไปเลยนี่แหละมีลูกแน่นอนไปแอบดูกัน ยอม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 มาดมตัวแล้วพี่ก่อนมันมาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไม่ต้องรอแล้วครับไม่ต้องรอแล้ว
รอแล้วเอาแล้วนิ่งๆไว้ สาวน้อยสาวน้อย อุ้ยแต่ว่าอุ้ยโอ้แต่ไอรีเขานั่งว่ะเขาไม่ไหวว่ะด้วยความที่ตัวกังฟูเนี่ยมันใหญ่มากกังฟูไม่โวยวายอยากได้จริงๆด้วยว่ามันมีปฏิกิริยาจริงๆด้วยว่ะเขาพยายามเอาตัวที่จะขึ้นน้องไอรีแต่น้องไอรีเนี่ยเขาไม่ยอมนะครับแล้วก็น้องไอรีเหมือนผมคิดว่ามันน่าจะหนักด้วยความที่กังฟูหนูจะต้องมีแรงหนูจะต้องกินข้าวก่อน
ผมอยากได้อะเออ
ว่าไง
คือหนูต้องกินแรงเยอะๆจะได้มีแหงลูกเออทุกคนลองคิดดีๆว่ากังฟูมีลูกมันจะน่ารักจุ้มลิ้มขนาดไหนนะครับ
น่ารัก
ไงเนี่ยเอาแมวจากไหนอ่ะ
ไปกระโดดมาใช่
โอเคนี่พี่เมย์ปล่อยนี่ดมแล้วปล่อยนะพี่เมย์จับนะโอเคมันจะขึ้นพี่เมย์ปล่อยจับจับไว้ โอเคขึ้นหันหลัง
อี
โอ้โห เข้าปะเข้าปะเข้าไหม เข้าไหม
ไม่เห็นอ่ะขนมันบัง
พี่เมย์เอาเอาเอาจับปิกาจูของกังฟูให้เข้ากับของไอรีนี่เข้าไหม
เข้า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 นิดนึง
เข้าเหรอ ไม่หมายถึงเข้าของไอรีไหม
เข้า
จริงเหรอ
ใช่
เอาดิเอาดิเอาก่อนเลยเอาต่อเลย
กังฟูใหญ่มาก
ว้าย แล้วมันเข้าไหม
เข้า
หมายถึงมันเข้าอิจิโมะบอกเข้ารูมันตูดหรือเปล่ารูตูดหรือเปล่า
เข้ารู จะรู้มันเข้ารูอ่ะ
มันมีสองรูด้านหลังถูกรูหรือเปล่าไอรีมันก็เดินหนีมันอาจจะไม่ฟินมันอาจจะจิตเจ็บจับ โอ้โหฟูฟ้าแบบ เชี่ยมันนี่นี่ลูกชายนี่
นี่ก็ทางนี่
ลูกชายสี่ปี สี่ปีที่รอคอยรู้ไหมป๊าป๊ารอให้เจ้าเป็นยอดชายมานานเพียงใดเพื่อนๆทางบ้านน้องๆทางบ้านเขาอยากเห็นหนูเป็นบ้านแดงขนาดนี้มานานเพียงใดวันนี้หนูได้พิสูจน์แล้วว่าหนูก็ทำได้ แต่กูสงสารน้องไอรีมากเลยอ่ะดูสภาพดิ
ไม่ไหว
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่กูไม่ใช่ไอรี
เฮ้ย
ไม่ใช่ไอรี
ไม่ได้
กูไม่ใช่ไอรี กูไม่ใช่ไอรีกูไม่ใช่ไอรี
โอ้
พี่เมย์ช่วยด้วย
โอ้จะเสียตัวไม่ได้นะ
ต่อไปนี้จะเข้าช่วงสาระนะครับวิธีการในการผสมระหว่างกังฟูแล้วก็น้องไอรีนะครับก็คือผมตอนนี้เนี่ยจะพาน้องไอรีไปตรวจค่าโปรเจสเตอโรนค่าโปรเจสเตอโรนคือค่าที่วัดได้ว่าไข่เขาอ่ะพร้อมจะผสมพันธุ์หรือยังกังฟูมันตัวใหญ่กว่าน้องไอรีเยอะมากนะครับทุกคนดูขนาดตัว
ใช่ น้ำหนักมันเยอะมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะให้คนมารีดน้ำเชื้อใช่ไหมเพื่อเอาอสุจิของกังฟูออกมาแบบสดๆเลยแล้วไปให้อ่าอิจิโมะของไอรีให้มันเกิดการ
ใช่
fusion evolution กัน
แล้วมันก็กลายเป็นลูกของ
แล้ว ไปเลยไป แต่ลองดูไว้โอเคไอรีไอรีลูกมาขึ้นรถยังไงครับขึ้นไปเฮ้ยมาแล้ว เก่งมากเลยเก่งเกินปุยมุ้ยนี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ยให้ลีไปด้านหลัง
เอ
เก่งมากลูก
อเก่งมาก
เก่งมากไปลูกไปเออข้ามไปข้ามไปอึ๊บหนึ่งสองสวยไอริจะมีลูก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 
มีลูกเลยนะ
อืด มีลูกเลยนะลูกนะเอาน่ารักน่ารักเข้าใจไหมโอ้ย
ดูทำปากขมุบขมิบ
ป๊าป้าไม่ได้พาไปเที่ยวครับป๊าป้าจะพาหนูไปตรวจโปรเจสเตอโรนนะโอเคครับออกเดินทางกันเดี๋ยวถึง <laughs> สงสัยอะไรขนาดนั้นลูก <laughs> น่ารักจังเลย
ปากเหม็นมาก
<laughs> หนูร้อนเหรอเดี๋ยวป้าเปิดเทอร์โบให้เลยอะ โหเย็นเจี๊ยบเลยลูกเอ้ย
ไอรีชั่งน้ำหนักก่อนค่ะคนสวย เท่าไหร่คะ
น่าจะประมาณห้าสิบหกจุดสอง
ว้าว
โดนจิ้มตูด จิ้มตูดนะ ยิ้มเลย
เดี๋ยวรอข้างนอกก็ได้นะครับ
ได้ครับ บ๊ายบาย
ไปแล้วจ้าขามุย
ข้างบนเหรอครับแต่เขาโดดลงนะครับ นั่งรอนั่งรอนั่งรอแป๊บเดียวแป๊บเดียวรอ รอ หมอบรอหมอบรอหมอบรอ หมอบรอ หมอบรอหมอบรอ หมอบแป๊บเดียว ตอนนี้เนี่ยเราเจาะเจอผนังช่องคลอดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เอาเลือดไปตรวจนะครับแล้วก็ได้บาดแผลมาใช่ไหม
นี่คือบาดแผลของคุณแม่ในอนาคตคุณแม่มือใหม่ไงนะ
ตอนนี้เราจะนั่งรอผลตรวจก่อนนะครับทุกคนครับ
สิบนาที
คุณหมอเขาบอกว่ามีเลือดอ่อนๆสีชมพูชมพูนั่นแสดงว่ามันดีนะครับเพราะว่าเป็นประจำเดือนแล้วนะครับทุกคนแบบชัวร์แล้ว ไม่ใช่ ฝุ่นเข้าจมูกหรือเปล่า ดมแล้วก็คัดชิวนะคราวนี้ ไปตรวจเลยไปตรวจเลยเฮ้ย
หลังจากที่ผลออกมาเนี่ยหมอบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องรีบผสมพันธุ์ให้เร็วที่สุดเพราะตอนนี้เนี่ยอยู่ช่วงหลังตกไข่แล้ว
คือสรุปก็คือตอนนี้เนี่ยเราจะร้อยคนไม่ได้นำเชื้อไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะจับกังฟูโซเดียมคอม
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
มันไม่เข้ามันไม่เข้าจริงๆมันไม่เข้า
กังฟูมันมีอารมณ์ยังมันแข็งหรือยัง
แข็งมาก มันยากมากมันยากมาก
เราไปกลางห้องไหม
อันนี้คือชิมิใช่ไหมโอเคต้องพูดไปจับดีๆนะให้อยู่ด้านล่างบอสอยู่ด้านล่างไหมน้ำน้ำหนัก
อุ้ยหนักมากหนักมาก กังฟูก็ใส่รัวเลยกังฟูก็รัวเลย
มันไม่เข้ามือจริงๆต้องเข้าไปอีกลูก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมอุ้มกังฟูไว้
ผมต้องเข้าไป
จะได้ไม่หนักมาก ช่างซ่อมช่วงล่าง
แป๊บนึงนะ ผมหาจิมไม่เจอ
เออเออเออ
แป๊บนึงนะ
กังฟู
เอา
จัดไป
เขาอีกเขาอีกเออ
เต็มที่เต็มที่
เชี่ยน้ำกังฟูโดนหน้า ทำไงดีอ่ะ
มันไม่ไหวแล้วมันอยากขึ้นแล้ว
ใช่มันไม่ไหวแล้วไอ้นี่ก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันทำไงดีวะเดี๋ยวช่วยจับไอ้นี้หน่อยเพราะว่าน้ำหนักมันค่อนข้างที่จะหนักมากกังฟูน้ำหนักเจ็ดสิบโล
เอางี้ไหมเดี๋ยววอจะจับกังฟูไว้แบบให้มันเข้ามาไกลๆเลย
โอเค
ให้เหมือนให้เหมือนกังฟูมันขี่ไอรีแต่ว่ามันไม่ได้ลงน้ำหนักที่ไอรีอ่ะ
มา
เออครับพี่พี่พี่
มันจับหางไว้ด้วยเออโอเคตอนนี้คือนี่คือจิมมี่มันใช่ไหม
มีมีก่อนได้ไหม
ไปชักว่าวให้กังฟูก่อนไม่สตาร์ท
โอ้โห เครื่องสตาร์ทติดเร็วมาก
คือตอนนี้จิ๋มมันอยู่นี่ค่ะมันอยู่นี่เข้าใจว่ามันอยู่คนละนั้นมันต้อง เอา เอา กังฟูหนูเสร็จแล้วเหรอ เอาหมดแล้ว
เอา
เอ้า
นิ่มแล้วเหรอ
เต็มมือ
เรียบร้อยว่ะ
ระวังนะ
ทำไงดีวะไม่ได้ว่ะคือตอนนี้ผมพยายามขึ้นแล้วนะครับเราต้องเอาไม่ขึ้นอยู่อ่ะ จับเลยงั้น อยู่ไปได้แล้วภูมิมันเหนื่อยอะไรตอนนี้ล่ะลูก
มันไม่ได้เหนื่อยมันอยากทำเองมากกว่าผมว่า มาแล้ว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 อันนี้พี่
ไม่เข้าเลยลูกไม่ลูกไม่ไม่มึงจะปิดแล้วลูกไม่ไม่
อันนี้พี่มันจับโดนอยู่ใช่ไหมมันเลยเครื่องสตาร์ท
ใช่ใช่ใช่
คุณนึกว่าใช้ไดเกียว
กูผิดรูลูก
แต่ปุ๊บติด
ไปอยู่ใกล้มากเลยพี่อู๋เนี่ยเอาเอากังฟูเร็ว
ไม่เหรอไม่เหรอ
ตรงแล้วตรงแล้วเอาเร็วกังฟูเร็ว
ตรงไหมตรงไหม
ตรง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 
เอาทีนี้แล้วกังฟูจะมาอยู่ทำไมอ่ะลูกเขา
เอามันหยุดอ่ะ
นี่เหรอ
ที่เหลือจับอยู่
เมื่อกี้มันเข้าไปแล้วอ่ะ
โอ้โอเคไม่ไหว พอก่อนพอก่อนพูดทุลักทุเลสุดๆเลยตอนนี้นี่ค่าโปรเจสเตอโรนนะครับทุกคนมัน สิบหกจุดเท่าไหร่นี่แหละผมไม่แน่ใจคือปกติแล้วอ่ะหมาเขาจะผสมโปรเจสเตอโรนต้องห้าถึงสิบสองแต่ตอนนี้มันเลยมาแล้วถ้าเกิดมันเลยไปอีกสักพักนึงเนี่ยมันจะหายก็คือผสมไม่ได้แล้วก็ต้องรออีกประมาณ หกเจ็ด เดือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องผสมคืนนี้เลย
คืนนี้
ใช่ไม่ก็วันพรุ่งนี้แต่วันนี้มีโอกาสติดมากกว่า
โอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมพยายามที่จะตามหาโทรหาคนที่จะรับผสมเทียมนะครับแต่ตอนนี้มันสองทุ่มแล้วที่ขอนแก่นเนี่ยไม่มีใครรับผสมเทียมตอนนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะจับกังฟูกับไอริลองผสมพันธุ์แบบธรรมชาติอีกรอบหนึ่ง
ไอริมาเดี๋ยวจะลองรอบสองกันไม่ใช่กู เอ้ยไม่ใช่กูดีเอามึงเป็นคนเอากังฟูลูกให้เสียบแล้วมันได้เนี่ยให้เสียบแล้วนะ
โอ้ย
มันลำบากมากเลยนะรู้ไหม มันยังไม่ติดมันยังสตาร์ทไม่ติดเนี่ยอันเนี้ย
ต้องเอา
เบา
เดี๋ยว
ได้แล้วออกมาแล้วออกมามา
มาแล้ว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 ไปแล้วพี่โอ๋
เลยจับเข้าไปเลยจับเข้าไป
อ่ะอ่ะพี่อู๋ดันมาหน่อย
จับเข้าไปยัง
โอ้ย
เข้ายัง
เร็ว
เข้าไปใช่ไหม
เข้าเข้าเข้า
ดันเข้าไป
เข้าแล้ว
เข้ายัง
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ส่องดูหน่อย
อยู่ข้างในค่ะพี่อู๋ตอนนี้มือหนูลองอยู่ใต้นี้เลย เร็วมาปูเร็วเอาคนเร็ว
ไปไปไปเกี่ยวไปเกี่ยว
จะดันทำไมไม่ต้องดัน
เข้าไปให้เดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้าอยู่มันยังเข้าอยู่ตอนนี้
ชัวร์ชัวร์ใช่ไหม
ชัวร์ชัวร์เนี่ยเห็นไหมมือหนูลองอยู่ใต้นี้
เข้าไปไหมดันดันดันไอรีเข้ามาหน่อยดันไอรีเข้ามาทางที่ไหนเข้าไหม
ตูดไม่
ลองลองปล่อยให้มันก่อนแล้ว
ของกังฟูมันเข้าไปข้างในแล้วอ่ะ
เข้าไปของไอรียัง
ไม่มันเข้าไปข้างในของมันเอง
แต่ตอนนี้กังฟูมันเหมือนติดเป้งไปแล้วใช่ไหมแต่มันไม่เข้าจุด
มันจะแข็งอยู่แล้วอ่ะเหมือนอุ้ยน้ำ
ถ้าติดเป้งหัวจะบาง
ตอนนี้สรุปมันสอดเข้ามายัง
สอดเข้าไปแล้วตอนที่มันกระดึ๊บแบบ
มันต้องรอ
แต่มันต้องรอจนกว่ามันจะหลั่งน้ำออกมา
โอเคเทคสองไม่ไหวนะครับทุกคนแต่พรุ่งนี้ก็ไม่ได้อ่ะทำไงดีวะ
คืนนี้
โอเคครับทุกคนผมพยายามแล้วนะครับเทคสองไม่ผ่านแต่ผมไม่รักความพยายามไปลองกันอีกรอบหนึ่ง
จับจับน้ำมันขึ้นมาเออจับข้างบน
จับจับมันมันโอเคพี่จับโอเคนี่นี่นี่
เห็นไหม
ให้มันให้มันน้ำหนักเองใช่ใช่ใช่ กดแขนแรงมาก
โอ้
เจ็บได้ไหมได้ไหม คือถ้าถ้าเกิดสมมุติว่ามันไปเข้าไปแล้วแล้วมันไปพองข้างใน
แล้วมันไปพองข้างในมันก็จะเป็นติดไป
ติดเลย
อ่าใช่มันจะติดแบบนั้น
ประเด็นมันอยู่ตรงนั้นแหละมันจะพองข้างในยังไงคือตะเกียมันมันยังไม่ทันเข้าเลยมันเข้าไม่ได้
ใช่
คือไอ้นี่มันก็โกงหลงใช่ไหมไอ้เนี่ยขามันก็อยู่อย่างเงี้ยคือมันมันจะยิงประสบกันพอเจอกันมันก็อ่อนใส่กันมันไม่ยอมเข้าไปข้างใน
แม่งแล้วฟูแม่งทันเนี่ย ไอ้นี่แม่งทันเนี่ย เลิกไปกังฟูเดินไม่ตรงแล้วเหรอเพื่อน
เฮ้ยเป็นอย่างนั้นอ่ะเป็นน้ำหยดหยดแล้วอ่ะแล้วแล้วอย่างนี้ทำยังไงอ่ะ
มันหลังแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ไหมเสร็จแล้วอ่ะเออ หลังแล้ว
มันหลังแล้วอ่ะ
ชิบหายแล้วเราคือมันหลั่งน้ำอสุจิรัวๆเลยดูดิดูดิแล้วมันหลั่งแหลกเลยอ่ะ หลั่งแหลกเลยอ่ะแล้วแล้วอย่างนี้ยังไงอ่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะอวัยวะเพศของกังฟูอ่ะมันจะเล็กใช่ไหมครับทุกคนพอมันเข้าไปในอวัยวะเพศของไอริอ่ะมันจะขยายใหญ่แล้วมันจะล็อกเห็นเคยมาเห็นหมาติดเป้งไหมแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือกังฟูเสร็จไวไปหน่อย ยังไม่ทันเข้ารูเลยแค่ไปปักอ่าวขยายตัวแล้วเสร็จแล้วโอ้ฟินบอกป้าผมยังไม่ทันเข้าไปสำรวจอะไรเลยผมฟินซวย ผมซวยเลยเนี่ยตัวงอตัวงอเลย
เออโก่งเลยอ่ะ
สุดท้ายคือเราทำสุดความสามารถแล้วนะครับและกังฟูเนี่ยไปแค่หน้าปากอ่าวปรากฏว่าเสร็จน้ำหลั่งทำต่อไม่ได้เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เช้าเราต้องรีบผสมเทียมทันที
และวันนี้วันวันใหม่เราแทบไม่ได้นอนกันเลยผู้วันเราพยายามแล้วนะครับจนเราได้ผู้เชี่ยวชาญนี่คือพี่เก่งที่จะมาผสมรีดน้ำเชื้อให้กับเราเราจะทำการผสมเทียมนะครับทุกคนกี่วันครับพี่เก่ง
สามวันครับ
สามวันติดต่อนะครับทุกคนแบบ single stroke โลนะฮะไอ้นี่บอกว่าช่วยกูด้วยกูรำคาญไม่ไหวแล้วอีพ่อ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการผสมเทียมนะครับก็คือเราจะรีดน้ำเชื้อกังฟูออกมาใส่ syringe เนาะแล้วก็ฉีดเข้าไปในตัวน้องไอรินะครับนึกเป็นกำลังใจด้วยนะเข้าใจไหมโอเคครับและนี่คือสถานการณ์รีดน้ำเชื้อนะครับทุกคนอ๋อรีดแล้วเหรออู้มาแล้ว
น้ำเริ่มออกมาแล้ว
อุ้ยกังฟูทำไมเสร็จเร็วจังลูกเมื่อวานหนูเพิ่งเสร็จ แล้วเหรอ
ยิ้ม
อ๋อพี่
อ้าวหูโล่ง
หนูอัดอั้นตันใจใช่ไหมป๊าป๊าไม่เคยพาทำใช่ไหม
เฮ้ยเอาตูดมาให้
เขาบอกว่าถ้าเกิดเราจับอีจิโมะครับตัวเมียแล้วตัวเมียไม่นั่งลงเนี่ยแสดงว่าเขายังพร้อมผสมพันธุ์อยู่เนี่ยถ้าเกิดผมจับแบบนี้แล้วเขาไม่นั่งลงเขาก็ยังไม่รำคาญเขาก็พร้อมผสมพันธุ์อยู่นี่หว่าโอ้ยฟินจัดโอ้โหน้ำเยอะมากกังฟูไอ้น้ำนี่แหละครับที่มันกระแทกใส่หน้าผมเมื่อวานผมมุดลงไป
หน้านี้ดิ
หน้าหื่นนี่ อากาศก็ไม่เย็นยิ้มทำไมอยู่
แต่ปากเหม็นมากเลยตอนนี้
ไม่ได้มาแล้วครับ
เดี๋ยวขั้นตอนนี้ไม่ให้ถ่ายนะ
อ๋อโอเคครับ
เพราะว่า เขาจะเห็น
ก็คือพี่เก่งบอกว่าขั้นตอนนี้จะห้ามถ่ายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปแอบถ่ายตรงนี้กันนะครับทุกคนเราเล่นเราเล่นเราเล่น โอเคเดินมาพี่เก่งแล้วบอกว่า
มือพี่เก่งอัศจรรย์มากเลยครับ ขออีกรอบได้ไหมครับ
สุดโกงเลยครับเดินไม่ตรงเลยกังฟูแต่ก็พูดถูกใจอย่างกับพี่เก่ง
ตรงนี้
เออฟูมันเดินตัวโก่งทุกคนดู เอามันออกไปข้างนอกไหมล่ะให้มันไปเดินรอไหมล่ะกังฟูอ่ะ
ได้
ถ้าดีละ กังฟูไปลูกไปไม่ค่อยเดินนะกังฟูมันเดินไม่ค่อยเก่งนะตัวมันโก่งแล้วเนี่ย <laughs> เสร็จ
เอาละเพื่อนๆถึงเวลาผสมเทียมน้องไอรีแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
แต่ผมจะบอกทุกคนก่อนว่าปกติแล้วที่ผมเห็นคือแรกๆไอรีเขาก็ยืนพยายามเดินมาต่อหน้ากังฟูนะครับแล้วก็แบบมันตั้งหางขึ้นอ่ะมันอ่อยอ่ะ ใช่มันเป็นอย่างนี้จริงๆ เข้าไปแล้วเต็มคาราเบล เรียบร้อยเสร็จแล้วเหรอครับ เย้
รู้สึกกระปี้กระเป๋าไงไม่รู้
ขอบคุณค่ะกอขอบคุณค่ะเก่งจังเลย เก่งมากเลย
หลังจากนั้นเนี่ยวันที่สองในการผสมพันธุ์เนี่ยผมให้กังฟูเนี่ยขึ้นไอริสแบบธรรมชาตินะครับซอย และวันที่สามเราก็รีดน้ำเชื้อนะครับและน้ำเยอะมากโอเคเราทำครบสามรอบเรียบร้อย
และตอนนี้เราผสมไปทั้งหมดสามวันติดแล้วนะครับทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วเรามีแค่หน้าที่ลุ้นว่าจะติดหรือไม่ติด ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับเพื่อนๆครับทุกอย่างกลับสู่สภาวะปกติแล้วกังฟูไม่ติดไอริแล้วนะครับน้องไอริก็เหนื่อยแล้วหนูนอนเลยอันนี้ก็หมาหิมะใหญ่อันนี้ก็หมาหิมะอันนั้นก็หมาหิมะใหญ่
เดี๋ยวอีตัวนี้ใช่เหรอ
ไม่ร้อน โอเคแล้วป๊าป๊าบ้างค่ะมารักกันหนึ่งด้วยสองด้วยอ้าวไอริไม่รักเหรอลูกไอริรักมาก กังฟูนั่นเมียมึงอะ หนูทำหน้าที่ได้ดีมากเลยค่ะโอ้รัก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 แล้วล่าสุดกังฟูแม่งรักสุขสันต์พี่กระดูก
โอ้จะขึ้นไม่ได้เลย
กังฟูอื่นมันเหมือนปลุกสัญชาตญาณของไอริแล้วใช่ป่ะมันจะสุขสันต์ต่อดูดูแค่เรื่องนั้นหนูก็อายเลยโอเคครับทุกคนครับก็หวังว่าเราจะได้ลูกของน้องสุขสันต์ด้วยไม่ใช่ลูกของน้องไอรินะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเดี๋ยวถ้าเกิดผสมติดเนี่ยผมจะมาเป็นคลิปแน่นอนใช่ไหมคะลูกถ้าผสมติดนะครับเราจะมาเป็นคลิปแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติไม่ติดเนี่ยผมจะอัปเดตให้เฉพาะในแฟนเพจอู๋จุนHI-END หวังว่าจะติดนะครับทุกคนไป หาลูกของมือ
ขามือขามือ
รักกันหนา เจอกัน
<laughs>